มาดูเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมกันนะครับครูบาอาจารย์ ครับผมนะครับสุภาสคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้นะครับครูบาอาจารย์จะถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะว่าให้ไปจับจุดเป็นจุดตายกันตรงขอบเหรียญนะครับครูบาอาจารย์ครับเนี่ยขอบเหรียญทางด้าน ขวามือหลวงพ่อนี่เลยครับครูบาอาจารย์ด้านบนนะครับ ขอบเหรียญนี้จะเป็นจุดเป็นจุดตายให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันนะครับ จากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ มีการถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูได้ศึกษากันนะครับครูบาอาจารย์ ครับขอบเหรียญด้านนี้เหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์ จะเป็นลักษณะแบบปิ้นปิ้นออกมานะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมนะครับครูบาอาจารย์ครับเป็นทุกเหรียญนี่คือจุดเป็นจุดตายของเหรียญ แบบหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมหน้าหนุ่มนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็จะได้แบบเป็นองค์ครูนะครับให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันในเบญจภาคีเหรียญทั้งหมดผมถ่ายมาก็คงจะจบมาที่หลวงพ่อคงนี่แหละครับ ทั้งหมดถ่ายไปก็โอ้ หลายหลายเหรียญนะครับ สำหรับเบญจภาคียุคปัจจุบันนะ ต่อไปผมก็จะถ่ายเบญจภาคียุคต้น ที่เขาหาไม่ได้แต่ผมก็ยังมีอยู่ ก็หลายเหรียญก็จะถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้นะครับครูบาอาจารย์ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ จากผมสุภาสคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวมาดู เส้นหน้าผากหลวงพ่อนะครับ หน้าตาหลวงพ่อเป็นยังไงครับคมชัด ไหมครับเห็นไหมครับคมชัดมากนะครับเส้นหน้าผาก ตาอะไรต่างลูกกระเดือกอะไรอย่างเงี้ยเส้นข้างจะไม่ค่อยชัดเท่ากับ เช่นเส้นเอ็นคอตรงกลางนะครับตรงลูกกระเดือกจะชัดกว่าแต่สำหรับพิมพ์หน้าแก่ เส้นข้างเอ็นคอด้านข้างหลวงพ่อจะชัดเจนกว่านะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากเสียงข้างถนนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ก็มาดูทางด้านอะไรตรงไหนอะไรยังไงเผื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะได้ไปศึกษากันนะครับจับดู ครับดอกจันเป็นไงครับตัวเลขเป็นไง ตัวหนังสือเป็นไง ครับ ให้ท่านได้ศึกษากันแบบ ทั่วถึงนะครับครูบาอาจารย์ ก็อย่าได้แบบอืมเสียเวลาเวลานะครับครูบาอาจารย์ ในการถ่ายทอดถ่ายทำจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนสำหรับเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อมนะครับ ผมมีผมก็จะถ่ายไปให้ท่านดูเพื่อเป็นองค์ครูไว้ศึกษากันนะครับครูบาอาจารย์ครับจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับหมื่นกว่า ผู้ติดตามก็ผ่านไปแล้วนะครับครูบาอาจารย์ ก็ฉลองไปแล้วนะครับ ไปทาง Twitter นะครับทาง Google เขาเสนอมาบอกว่าให้แบบ เซอร์ไพรส์ครับฉลอง นะครับหมื่นสี่แบบหนึ่งหมื่นผู้ติดตามก็ได้ฉลองไปแล้วจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้ต่อไปด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับหวัดดี